สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้มาอยู่กันในรายการ BikerBuffet อีกรอบนะครับอันนี้เป็น อี พี vlog พิเศษตุ้ยเรียกว่า vlog พิเศษดีกว่านะครับเนื่องจากวันนี้ผมต้องไปถ่ายเพิ่มนะครับรีวิวเพิ่มของคันนี้เจ้า Ducati แปดสี่แปดนะฮะก็ อ้าวอ้าวอ้าวข้างหลังทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะพี่ป้อมทำอะไรอ่ะ
เก็บของเก็บของ
อ๋อนะครับ ไอ้คันเนี้ย หลายคนงงว่าเอ้ยมันคือมันคือรถอะไรนะครับ พี่ป้อมคือรถอะไรอ่ะ
GPX Demon หนึ่งร้อยห้าสิบ จี เอ็น ครับ
GPX Demon หนึ่งร้อยห้าสิบ จี เอ็น นะครับตัวนี้
เอามาแปลงเป็น Motard
ไปเป็น Motard เรียบร้อยอ่านะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าคันนี้มันขี่สนุกขี่มันแค่ไหนนะครับไปดูกันดีกว่าไป
โอเคครับ วันนี้ตอนนี้เรามาอยู่กันในตัว Demon หนึ่งร้อยห้าสิบ จี เอ็น นะครับ อ้าวดับเฉย โอ้ส่งมันได้เว้ยเฮ้ย วอร์มยางสักหน่อย ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ซอยอารีนะฮะ เนื่องจากเราคันนี้ไปจอดที่นู่นแล้วถ่ายนะครับ เลย ผมเลยต้องมาขับคันนี้แบบพี่ป้อมนะครับ เพราะว่าพี่ป้อมมีธุระต่อนะครับ ตอนบ่าย อืมขี่ง่ายอยู่เนี่ย อันนี้เป็นรถต้นแบบนะครับ ยังไม่มีทำออกมาขายนะฮะ ผมผมชอบ feel การขับขี่คันนี้นะครับ มันขับง่ายดีไม่เมื่อยนะฮะ แล้วก็ ค่อนข้างสบายนะครับ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ จี เอ็น นะครับ ที่แปลงเป็น Motard นะฮะ ผมว่า โอเคเลยล่ะ คือเดิมแล้วต้องบอกว่า เดิมแล้วตัว จี เอ็น เนี่ยล้อจะเป็นล้อแม็กนะครับ แต่นี่พี่ป้อมเขาไปหาล้อลวกล้อซี่มาใส่นะครับ อัตราเร่งนี่ใช้ได้อยู่เลยนะครับ ผมว่า work work เลยจริงๆอันนี้ถามว่ามันกระชากไหมจริงๆมันก็ไม่ได้กระชากขนาดนั้นนะครับ แต่ แต่ถ้าคน ปล่อยคลัตช์แรงไปหน่อยมันก็อาจจะมีแบบกระชากกระชากนิดหน่อยนะฮะตามสไตล์ ไปแล้ว ว่าคันนี้ ไม่ได้แปลงอะไรเยอะมากเท่าไหร่นะครับ แปลงส่วนมากเป็นรูปทรงมากกว่า แล้วก็เรื่องทรงรุ่นโช้คนิดนึงนะครับคันนี้มันยังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังเหลือยิบย่อยนะครับรายละเอียดยิบย่อยนะครับ แล้วก็แก้เบาะนิดหน่อยทำท่อนะฮะ ก็ต้องขอบคุณพี่ป้อม เอ็ม ดี เอ็น นะครับ ที่ให้ผมได้ลองขับคันนี้นะครับ ลุยน้ำไปตามสไตล์นะฮะเลอะอีกแล้ว นะครับ ไปแล้ว อ้าว เวท ฮัลโหล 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 ทำไมไม้ไม่ขึ้นนะครับตายแล้วจะไม่ต่อสิ เปล่าครับเขาเปลี่ยนล้อใหม่ฮะ อุ้ยชึบชึบโอ้โหจังหวะยืนก็ใช้ได้ครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จเต็มคันแล้วเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูกันดีกว่านะฮะ โอ้ โอ้ ความว่าความนิ่งรถเวลาวิ่งบนสะพานเงี้ยแล้วลมแรงๆผมว่ามันค่อนข้างนิ่งนะครับมันมันไม่ได้แบบ ส่ายไปส่ายมาหรือโดนลมตีแล้วเหวี่ยงเท่าไหร่นะครับผมว่ามันขับค่อนข้างง่ายเลยนะครับ ความเร็วตอนนี้ผมบอกไมค์ไม่ได้ครับไมค์มันไม่ขึ้นนะโอ้จริงขี่มันนะเนี่ย ยังรอเลย เวลามุดนี้โอ้โหแฮนด์ด้วยความที่แฮนด์มันแคบนะฮะ มุดง่ายกันเลยทีเดียว อ่า ผมไม่น่าไปได้นะ เอ้ยหรือว่าไปได้วะ ไปได้สิ เราต้องเลี้ยวขวาใช่ไหมบอกผมที อู้หล่อจังโอ้โห หมวก โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ทาง เส้นพหลโยธินนะฮะกำลังไปที่ซอยอารีนะครับผมสรุปเลยดีกว่า คันนี้ขับสนุกครับ ใครชอบสไตล์ Motard อย่างนี้ก็คันนี้ครับแนะนำนะฮะมาแปลงได้นะครับแต่เดี๋ยวรอโปรเจกต์ที่เขาเสร็จก่อนเดี๋ยวผมรีวิวคันเต็มๆให้ดูนะฮะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวให้พี่ป้อมแวะเติมน้ำมันก่อนดีกว่านะครับ อืมแม่สาวน้อย
เพิ่มไหมคะ
ไม่เติมครับ
เหมือนกันเหรอคะ
ไม่ต้องไม่เติมไม่เติม
ขี่มันกว่าเดิมเยอะ
ทรงเดิมๆไม่เท่าไหร่ทรงนี้ผมว่าโอเคอยู่เยอะเลย
ขอหล่อๆลูกดิ
โอเคนะครับ เติมน้ำมันเสร็จแล้วนะครับเรากำลังไปที่ซอยอารีนะครับร้าน Poet House นะฮะโอ้ยทำไมเสียงสั่นจัง ครับนี่อารีซอยห้า อ่านี่เรากำลังย้อนศรเหรอถึงแล้วนะครับร้านกาแฟนะฮะ
โอเคครับเราก็มาถึงกันที่ร้านชื่อ Poet House นะฮะเป็นของพี่อ้ำสปอนเซอร์ เอ็ม ดี เอฟ หรือเจ้าของ Ducati คันนี้นี่เองนะฮะ เรายังไม่พูดถึง Ducati คันนี้เพราะเรามีรีวิวแยกอยู่แล้วนะครับเราจะมาพูดถึงคันนี้กันดีกว่านะครับ คือ เดิมๆเนี่ยขับยังก็ไม่ได้สนุกเท่าไปมัน Motard นะด้วยความที่ว่าอันนี้เดี๋ยวให้ดู พี่เขาเปลี่ยนโช้คแล้วนะฮะเป็นโช้คนะครับอันนี้ป้อมทำอะไรนะเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนล้อเหรอ เป็นโช้ค
เปลี่ยนล้อทำท้ายใหม่
เป็นล้อแล้วก็ทำท้ายสร้างสร้างท้ายขึ้นมาเองเลยอ่ะให้ดูเนี่ยครับ สร้างท้ายขึ้นมาเองเลยทั้งดุนนะฮะ ถามว่า ติดใจไหมติดใจมากนะครับ ครับค่อนข้างสนุกนะฮะ เหลือเหลืออีกนิดหน่อยต้องแก้ก็มีสายคันเร่งกับ นู่นนี่นิดนึงเซ็ตโช้คใหม่นิดนึงนะฮะก็เดี๋ยวถ้ามีคันคันเต็มยังไงเดี๋ยว รีวิวให้ดูแน่นอนคันนี้นะครับกับเจ้า Demon หนึ่งร้อยห้าสิบ จี เอ็น Motard นะครับของ สำนักแต่ง เอ็ม ดี เอฟ Shop นะครับไปละเดี๋ยวเจอดีกว่านะฮะวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเราจะไปนะครับ ดึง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 ทำอะไรครับ
เช็คเฟซครับ
เช็คเฟซ
ปั่นกูอีกแล้ว
อากาศเป็นไงบ้างครับ
อากาศสบายครับเย็นสบายที่นี่
เย็นสบายที่นี่ ตอนนี้เราก็ถ่ายรีวิวเจ้า Ducati แปดสี่แปดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะจบคลิป vlog นี้นะครับผมจะพามาชมร้านกาแฟของเจ้าของคันนี้ก่อนนะครับพี่อ้ำนะฮะเจ้าของ Ducati แปดสี่แปดนะครับ ร้านชื่อ Poet House อยู่ตรงอารีซอยห้านะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าไปหาเจ้าของกัน อันนี้เจ้าของครับพี่อ้ำครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เจ้าของร้าน Poet House อยู่ตรงไหนครับผม
ครับ อยู่อารีซอยห้าครับ
อารีซอยห้า
ครับ
อย่าย้อนสอนเข้ามาก็พอ
ใช่แล้ววิ่งให้ถูกทางไปทางอารีสัมพันธ์
ได้ครับเดี๋ยวรบกวนพี่อ้ำพาผมชมร้านพี่หน่อยดีกว่า
เชิญเลยครับ
นะครับ เปิดเข้ามา
โอเค อันนี้ก็บรรยากาศภายในร้าน
บรรยากาศภายในร้าน
อันนี้ก็จะเป็นเมนูนะครับ จะมีทั้ง กาแฟนะครับ อันที่ไม่ใช่กาแฟพวกชาพวกน้ำผลไม้ปั่นอิตาเลียนโซดา ขนมเค้กนะครับ แล้วก็ข้าว
มีหมด
มีหมดเลยครับ
มีหมดทุกอย่างก็
อยู่ได้ทั้งวันนะครับ แล้วก็มี
แอร์เย็น
Wi-Fi ให้ใช้นะครับ
มีฟรี Wi-Fi ด้วย
ใช่
สุดยอดไปมีตรงไหนครับมุมไหนอีก
แล้วก็อ่าอย่างแล้วก็ตรงหน้าตั้งนี้นะครับ ถ้าเกิดจะเป็นมาเป็นสัมมนากลุ่มอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ก็สามารถที่จะ ปิดห้องกระจกนะครับในโซนตรงนี้นะครับ
อ่าเป็นห้องกระจก
เพื่อเป็นห้องประชุมขนาดประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ คนได้
ก็ตรงที่เรานั่งถ่ายกันเมื่อกี้
ใช่ครับก็คือตรงนี้จะมีปิดปิดกระจกได้ได้รอบเลยนะครับก็จะมีโต๊ะ
คือโทรมาจองได้
ก็ใช่ครับโทรเข้ามาจองได้เลยนะครับเข้าไปที่
ถูกไหมครับ
Facebook นะครับชื่อร้านก็ Poet House เลยครับ
Poet House
ใช่ครับ
แล้วก็ทักมาจองได้เลยถ้าอยากจะมานั่ง
ใช่ ส่ง message ส่งอะไรมาคุยกันได้เลย
อ่าโอเคครับ
แล้วก็เดี๋ยวมีโซนใหม่กันนึงครับอยู่ข้างนอก
ส่วนไหนไปนะครับไป
ก็จะเป็นโซนใหม่นะครับที่เพิ่งทำขึ้นมาก็เวลาเผื่อจะมีมาทำห้องประชุมทำเวิร์กช็อปเหมือนกันนะครับ
อ่าก็อันนี้จะเป็นบรรยากาศข้างบนหน่อย ไต่บันไดอีกแล้ว <laughs> ถอดรองเท้าด้วยปึ๊บนี่ถอดรองเท้าก่อน โอ้โห พี่อ้ำ feel นี้น่าลงมานอนเล่นมากเลยเนี่ย
ใช่ครับก็
feel ตรงเนี้ย
ถ้าเกิด มาจะมาประชุมอะไรก็บอกได้ว่าอยากไปห้องล่างห้องข้างบน ห้องข้างบนก็จะเป็นห้องเรียบร้อยนะครับมีมีแอร์มีอะไรให้เหมือนกัน
คือจะมานั่งเล่นทำงานอะไรก็ได้
ใช่ครับมานั่งคุยกันจัดประชุมกลุ่มย่อยหรือมีเวิร์กเวิร์กช็อปเล็กๆได้หมดเลย
rate ราคาประมาณเท่าไหร่พี่
จริงๆตอนนี้ไม่ได้คิดค่าห้องนะแค่บอกว่ามาซึ่งประมาณสักสิบคนอย่างเงี้ยแล้วก็
อ๋อ
เอ่อมาซื้อกาแฟซื้อขนมซื้อข้าวที่ร้าน
ก็เหมือนว่าเหมือนอารมณ์เหมือนเมื่อก่อนนั่งแม็กกันก็ไปนั่งทำงานกันแต่นี้คือเรามีห้องให้เผื่อคนอยากได้
ใช่ ใช่ครับแต่ว่าขอสักสิบคนขึ้นไปแล้วกัน
บรรยากาศเงียบๆสิบคนขึ้นไปประชุมงานอะไรก็ได้แล้วแต่
นะครับ ได้ครับ
อ่าก็ถือว่าอีกบรรยากาศหนึ่ง
ก็ก็
ความเป็นส่วนตัวนะ
ให้ห้องแถมที่นั่งเล่นข้างหน้าด้วย
โอเค มีบอกให้ลงไปนอนเล่น ลงไปแบบ โอ้วันนี้เหนื่อยแล้วลงไปนอนดีกว่าเออ สบายอยู่นะก็เป็นอีก feel นึงนี่ก็โอเคนะพี่อ่ำผมว่า
ครับ
สุดยอดเลยเผื่อคนอยากได้อารมณ์แบบสไตล์ private อะไรอย่างนี้
ก็ถือว่าเป็นร้านกาแฟกลางเมืองนะครับที่มีสวนโซนเล็กๆไว้เผื่อนั่งทำงานนั่งคุยกันได้
หายากอยู่นะอย่างเงี้ยโซนอย่างเงี้ยนะครับก็
ใช่ ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่อ่ำมากๆขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ผมผมไว้ไว้ไม่ได้ผมว่ามือหนึ่งถือกล้องอยู่ ก็ขอบคุณพี่อ่ำมากๆอยู่ร้านชื่อ Poet House อารีซอยห้านะครับ
ครับ โอเอ็ดเฮาส์อารีซอยห้านะครับ search ได้ใน Facebook นะครับ
อ่าไม่เข้าใจไม่รู้เส้นทางก็สอบถามที่เขาได้ทาง Facebook เลยนะครับ
แล้วก็จากมานั่งดูมอเตอร์ไซค์ก็มาคุยกันนะครับ
มาคุยกันได้ใครชอบมอไซค์หรือเอางี้อาจจะเป็นอีกแหล่ง meeting หนึ่งสำหรับ พวก biker ก็ได้
อ่าแถวๆนี้ก็มีนะมีหลายคันนะก็
มามาบ่อยไหมพี่
ส่วนใหญ่แถวนี้ส่วนใหญ่จะเห็นพวกฮาร์เลย์มากกว่า
ฮาเล่มานั่ง chill กันตรงนี้โอเคครับทำอะไรครับเนี่ย
ใช่
ผมหลงทาง
ผมหลงทาง
ครับ
แล้วผมต้องทำไงครับ
พี่มีสิบบาทไหมอะกลับบ้านอ่ะ
ไม่มีพี่
ขอค่าแท็กซี่เลยครับ
เอางั้นเลยเหรอพี่
ไม่มีตังค์ครับ
งั้นเดี๋ยวเราก็ต้องลากันไปก่อนกับ vlog พิเศษนี้นะครับ เอาวายเลย
ลาเถอะร้อนมาก
ร้อนมาก ไปแล้วครับเพื่อนๆสวัสดีครับ